เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ปิดท้ายด้วยสกู๊ปข่าวดีๆ สักหนึ่งชิ้นนะครับ บริษัท IRPC จำกัดมหาชน เขากำลังระดมพัฒนาและวิจัยการผลิตเม็ดพลาสติกชนิดพิเศษ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอะไรครับ
เพื่อเป็นส่วนประกอบในอุปกรณ์เก็บพลังงานสำรองและชิ้นส่วนของรถ EV นะคะ จะรุกมาตลาดนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็ไปดูรายงานชิ้นนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ปัจจุบัน คนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจพลังงานสะอาด ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV IRPC จึงได้เดินหน้ารับกระแสรักโลก ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม Smart Material and Smart Energy ต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ชนิดพิเศษที่มีมูลค่าสูง พร้อมรุกตลาดส่วนประกอบอุปกรณ์เก็บพลังงานสำรอง และชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต โดยได้ดำเนินโครงการ Acetylene Black for Lithium Ion Battery วัตถุดิบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่ โดยเพิ่มคุณสมบัติให้มีความบริสุทธิ์และการนำไฟฟ้าสูง ช่วยลดเวลาการอัดประจุไฟฟ้า รวมถึงเหมาะสำหรับอุปกรณ์เก็บพลังงานสำรอง และโครงการขยายกำลังการผลิต ABS โดยใช้ Agglomeration Technology ที่มุ่งเน้นตลาดกลุ่ม EV Charging Station โดรน รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า
เรามุ่งมั่นว่าภายในปี 2025 เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของเราจะไปที่ Specialty ปัจจุบันเนี่ยเราทำมาได้ประมาณครึ่งทางละ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็จะช่วยให้ IRPC เนี่ยมี Margin นะครับหรือมีผลประกอบการที่ผลกำไรจากส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นแทนที่จะขายเป็น Commodity อย่างเดียวทั้งหมดนะครับมันได้ดีขึ้นนะครับ
นอกจากนี้ IRPC ยังได้บูรณาการความร่วมมือระหว่างสถานประกอบการและสถานศึกษา โดยวิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC หรือ IRPCT ร่วมกับบริษัทอรุณพลัสจำกัด พัฒนาหลักสูตรและสนับสนุนบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้าน EV เพื่อให้นักศึกษาที่สนใจได้มีโอกาสเข้าฝึกงานในบริษัทด้าน EV ของกลุ่มปตท.ที่เปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ IRPC มุ่งเน้นการสร้างและพัฒนานวัตกรรมวัสดุและพลังงาน เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผู้บริโภคทุกรูปแบบในอนาคต การเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า จึงเป็นอีกก้าวที่สำคัญของ IRPC ที่มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยศักยภาพ ความพร้อม และความเชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี IRPC สร้างสิ่งที่ดีเพื่ออนาคต
เอาละครับ ลากันไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ